ตอนนี้นะคะหนูมาเล่นที่พีพีเกมแล้ว แต่หนูเจอสิ่งที่หนูอึ้งเลย
ยังไงคะ
เอาอยู่ในรู้สึกเขาเอา figure มาให้เล่นอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเล่นพิเรเราก็จะไปเอา figure ข้างบน
ดูจากขาแล้วนะคะนี่นะคะตำแหน่งขา
ถึงแน่ๆอ่ะหนูอ่ะ
นารูโตะเนี่ยถึงแน่นอนบอกเลยมาแน่ๆถึงเลยแหละ
ค่ะ แน่นอน ใช่แล้วถ้าเราคีบได้เขาจะให้ไหมเนี่ย
ต้องให้สิถ้าคีบได้ยังไงก็ให้
ให้ แล้วเขาจะให้เป็นกล่องให้เป็นตัวเลยเนี่ย
ก็ให้เป็นตัว
ฮะ กว่าจะลงถึงสงสัยมันหักแน่เลย
แต่ถ้าเกิดคุณไปเกี่ยวมาแล้วตกมาแล้วบังเอิญมันหักเนี่ย
นั่นแหละ เละ จบเลยเพราะฉะนั้นหนูก็ ไม่เล่นตู้นี้ดีกว่า
แต่จะลองก็ได้
ใช่แต่กลัวทำพังไงคะ
ก็เหรียญเดียวไง
มาตู้เล็กที่เดิมที่เคยได้ประจำนะคะ
ป้ายเห็นอะไรไหมเห็นไหมว่าป้ายมันไม่อยู่แล้ว
เห็นอะไรคะ อ๋อเดกุนะคะเดกุ อันนี้จากเรื่องอะไรคะ
My Hero Academia
ทำไมไม่เอาคัดจังคะคัดจังอยู่ข้างใน
มันอยู่นู่นมันจะมาได้ไงนะคะ
ขึ้นอีกค่ะ ขึ้นอีกไหมคะ
กลัวโดนหัว
มันต้องโดนนิดนึงอยู่แล้วค่ะ
ประมาณนี้นะ
ขึ้นอีกค่ะ ซ้ายขวาดูขาด้านซ้ายอย่าให้โดนหน้า
ประมาณนี้
ลองดูก่อนนะคะ โอเค
โอเค
เฮ้ยเดกุมา
ดู
My Hero นะคะ
แป๊บนึงป้าหนูจะ
My Hero
มาฮิโร่
เอา
เอาอีก
คัดจังต่อละคะ เอาแบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้
เมื่อกี้นะประมาณนี้นะ
ซ้ายอีก ซ้ายอีก ขึ้นหน่อยนะขึ้นอีกขึ้นอีกอีกอีก ประมาณนั้น
หนูไม่ยอมอยู่แค่นี้หรอกค่ะ
จะต่อเลยเหรอคะ
ค่ะ
ดูเหลี่ยมดูทรงนี่ ขวาอีกอีกค่ะอีกนิดนึง
น่าเอาป้ายเนาะ
นั่นน่ะสิ
ดึงป้ายออกมา
ไอ้สุดท้ายแล้ว
คีบ เร็วท่านนะคะบอกพี่ก็ตั้งให้ใหม่ไหมคะ
อ้าวหลอดไปแล้ว
หยอดไปแล้วค่ะลุยไปค่ะ
ป้ายเนาะ
พี่เขาเดินมาจะตั้งให้พอดีเลย
ป้ายนะ
ฮะ
ป้ายเนาะ
ครับลงหน่อยลงหน่อย
อันนี้เนาะ เฮ้ยเฮ้ย เออช่างเถอะ ถ้าหนูเทพจริงเหรียญนี้มันจะมา
ถ้าหนูเทพจริงๆเหรียญนี้มันจะมา
ใช่ ประมาณนี้
แล้วถ้าไม่ได้แสดงว่าหนูไม่เทพใช่ไหมคะ
แปลว่าหนูไม่ใช่
อ่อนหัดขึ้นอีก อีกนิดนึง ซ้ายเบาๆ ดูมาตกไว้รอบเป้าอย่างนี้
ดู โอ้ตัวตก
ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะแต่เดินทางไกลอยู่
แม่ขา
ยังไง
ของเงินอีกนิด
เห็นไหม เห็นไหม
ดวงได้ตู้เล็ก
ช่วงเนี้ย คีบตัวใหญ่ไม่เกิด ต้องหันมาคีบตัวเล็กๆ
เกิดตู้เล็ก
แล้วประเด็นคือหนูได้มาตัวหนึ่งแล้วจริงๆอ่ะโอ้ย
ตัวนี้ก็มีโอกาสนะคะเนี่ย
ไหนคะ
นี่
ในอำเภอวูดดี้นะคะ
ใช่
ดูแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่นะคะ คิดว่าอีกตัวหนึ่งที่ลูกอยากได้นี่จะได้ไหมเพื่อนพระเอก
ต้องพูดตรงข้ามค่ะไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
เราต้อง
มาหนูมาแล้ว
จัดไปค่ะ
เติมเอ้า แล้วหนูจะลากไหมพี่เขา
ยังไงจะลุยเองหรือให้พี่เขาช่วย
น่าจะไหวอยู่
ไหวอยู่
น้องหยอดเหรียญ
จบแล้วล่ะ
ขวาสุดฮะ
สุดแล้ว
เหรองั้นลง
เอาป้ายเลยแล้วกัน
ไม่เป็นไรขึ้นให้มันคล้องขาอีกนิดนึง ไม่มานะคะ ขาไปไม่ถึงจักรแล้ เดี๋ยวให้พี่เขาจัดให้นะคะ
ค่ะ มันต้องได้ให้ได้จะเอาจริงๆอ่ะ
จะเอาเดกูให้ได้ใช่ไหมฮะเอ้ยไม่ใช่เดกูได้ไปแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวป้ามึนแล้วเนี่ย
อันนี้คัดจังนะคะ
เอาเลยนะ
ไฟฟ้าบาจะขึ้นอีกนิดนึง
ประมาณนี้
เอาให้ได้ให้โดนนะคะ มัฟก็ให้นะคะ มาแล้วโอ้โหล็อกเลย ล็อกไว้เลยค่ะ
น้องแอมอยากได้ตัวนี้
ใช่ไง
เขาเป็นอะไรกันกับตัวเมื่อกี้
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อมาเป็นแพ็คคู่ดีใจด้วย
ใช่มีฮีโร่คนเดียวกัน
ไปแป๊บหนึ่ง
เหงื่อแตกไหมเออเหงื่อแตกเลย
โอ้โห
ขอบคุณค่ะหนู
พี่ให้แล้วขอบคุณครับ
เฮ้ยได้เลย
พอจบ
เสียดายเนาะอาทิตย์ก่อนมีโทโดโรกิอาทิตย์
อันนี้เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ใช
อันนี้เรื่องอะไร
นี้อด่เลย
ก็บอกไปไม่ได้
My Hero
อะคาเดมี่
Academia
โอเคแป๊บนึงหนู
อันนี้นี่
โอเค แป๊บนึงตอนนี้หนูพูดไม่ออกอะไรคือไม่นึกว่ามันจะมีวันที่หนูได้มาด้วย
แล้วบังเอิญว่างานป้ายนะคะของแท้นะคะดูป้ายนะคะ
จริง
นี่ดูป้ายนะคะ
แล้ว เสียดายไม่มันมีโทโรกิไม่อยู่แล้ว เสียดายช่างเถอะ
มีแต่เด็กรู้จัก My Hero กันเต็มเลย
เอากำลังดังยังไม่จบด้วยยังไม่
แสดงว่า
แป๊บหนึ่ง
จบซีซั่น 5น่าจะมาปีหน้า
เอาอีกเอาอีกเอาอะไรอีก
เอาอีกนะ
ไม่ ก็เอาอันนี้ดีกว่า
เอานั้นดีกว่า
อ่ะในอำเภอวูดดี้ใช่ไหมเมื่อกี้ป้าเอ้ยแม่ก็บอกอยู่
อ่ะ
ว่าน่าจะมีโอกาสเล็งขาซ้ายเข้าคอ
ประมาณนี้
เอาขาซ้ายเข้าคอ เข้าไหม เออ
ยี
ดูจากขาแล้ว ขามันไม่งับเลย
ขออีกรอบนึงคือหนูได้ซ้ำ
เดกูทีแต่นี้มีป้ายนะครับมีป้ายมารบกวนปีก
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ขึ้นอีก ซ้ายเบาๆ โอ้ย แม่นอนอย่างนี้
อ่ะพอก่อนจบแล้ว
นอนอย่างนี้คือไม่มาแน่นอนนะคะ
แค่นี้เลยค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เยี่ยม
ได้ My Hero Academia นะคะ
ค่ะได้มาแล้วค่ะ
ที่สุดที่สุด
เนี่ยถ้ามีออไหมเอาไหมคะ
อาจจะได้
วันนี้ก็ปิดรายการสวยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะดีมากค่ะ
เอามองกล้องเลยค่ะ
ยังคงเป็นเดือนแห่งตัวเล็กนะคะ
ค่ะตัวเล็กก็ได้ก็ดีค่ะ
เซอร์ไพรส์
โอเคค่ะ
ให้แต่มันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ฝากเถอะค่ะ
สนุกมากเหงื่อออกเต็มเลย
ไปลุ้นมาก
ลุ้น
ซึมเต็ม
แค่
มาก
เลย
นี้แหละค่ะไปก่อนค่ะ
เขาบอกว่าสนุกมากเราได้ของชอบด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ